สวัสดีค่ะ Happy Mommy Diary นะคะ วันนี้เราอยู่ในรายการ Happy Mommy Baby Kitchen วันนี้นะคะพวกเราทั้งสามคนจะมาชวนกันทำอาหารเช้าที่อร่อยมากแล้วก็ทำง่ายมากๆ โดยเมนูที่เราจะทำวันนี้ก็คือแซนด์วิชโรลแฮม
แซนด์วิชโรลแฮมชีส
อุปกรณ์ที่ต้องใช้มีอะไรบ้างเดี๋ยวจะให้พีต้ากับเพตันช่วยกันแนะนำเลยนะคะอ้าวอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็คือ
ชีส
อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็คือ
แฮม
อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้ก็คือ
ขนมปัง
เยี่ยมมาก และที่ขาดไม่ได้เลยในวันนี้ก็คือพรอตตี้
พรอต
เครื่องดื่มโปรตีนสำหรับเด็กนะคะ เป็นรสช็อกโกแลตซึ่งเด็กๆชอบมากๆอุดมไปด้วยโปรตีนถึง ห้าพัน มิลลิกรัม แคลเซียมสูงถึง ห้าร้อย มิลลิกรัม และก็ยังมีวิตามิน บี สิบสอง สูงมากๆ ที่มีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตแล้วก็พัฒนาสมองของเด็กๆค่ะ
เดี๋ยวไปเอาจานมาก่อนนะ เดี๋ยว
ไปหาจานไปหาจาน
เจ้า
กลับมาแล้วค่ะ หลังจากไปหาจานมา
หลังจากไปหาจานมา
หนึ่งซองนะคะ อัดแน่นไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์มากมาย ช่วยให้เด็กๆเรียนรู้ทั้งร่างกายแล้วก็สมองได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ โอเค รอบนี้นะคะ หวานสั่งออนไลน์มาสะดวกมากเลยค่ะ ตามสไตล์แม่บ้านยุคใหม่ แค่เข้าไปในแอป Shopee หรือ Lazada แล้วก็ search คำว่า Ajinomoto Official Shop แล้วก็กดช็อปพรอตตี้เครื่องดื่มโปรตีนสำหรับเด็กกันได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลากันแล้ว เดี๋ยวพวกเรามาลงมือทำกันเลย พร้อมไหม พร้อมไหมคะ โอเค เริ่มได้ เราต้องช่วยกัน
โล
row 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 the boat
เสร็จแล้วครับ
เออ อ่ะพี่ต้อง roll ให้เรียบๆสวยๆ เพราะอะไร เพราะหลังจากนั้นเราจะวางชีส top ลงไป แล้วเสร็จปุ๊บเราก็จะวางแฮม top ลงไป โอเค ย่ำไหมดู นี่ครับแซนด์วิชโรลแฮมชีสอาชิมสิ อ้าว
ก็อยากได้อะไรล่ะ
โอ้ ระหว่างที่เด็กๆทำอาหารไปนะคะ หวานก็จะชงพอตตี้ไปให้ด้วยแต่ว่าคุณแม่เนี่ยต้องเป็นคนดูแลเพราะว่ามันต้องใช้น้ำเดือด และเนื่องจากว่าตัวเนี้ยเขาเป็นโปรตีน และมีปริมาณโปรตีนเยอะมาก เลยจะทำให้ละลายช้านิดหน่อย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวงานนี้มามาจัดการให้เองค่ะ
ป๊าป๊าครับไม่กิน
โอ้
ขอบคุณครับ
ย
อร่อยไหมอ่ะ
ทำไมใจดีจังเลยเธอ
ท่านทำเองเหรอ
ทำอีกชิ้นหนึ่งมามาขอชิ้นหนึ่งได้ไหม
โอเค
โอ้ยน้องตั้นทำให้ตะมุตะมิดูสิลูกไอ โอเคเด็กๆอยากคนเองก็ได้นะคะ แต่คุณแม่ก็คอยมอนิเตอร์อยู่ใกล้ๆ เนื่องจากว่าพรอตตี้เนี่ยเขามีโปรตีนมากถึง ห้าพัน มิลลิกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาละลายน้ำเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเอาเด็กๆสู้ๆ และ trick ของมานะคะ ก็คือถ้ามันร้อนมากจนเกินไปเนี่ยเราก็จะเติมน้ำแข็งลงไปเพื่อให้เด็กๆทานง่ายขึ้นค่ะ เอาช่วยกันคนหน่อย
ร้อนเกินไป
ร้อนเกินไปอ่ะเดี๋ยวมามาคนให้นะมามาช่วยน้องตั้นอ่ะของเฮียละลายยังลูก
ชิมแล้ว
แอบชิมแล้วเหรอ โอเคอันไหนชิม ใช้ได้ยัง โอเค เอาละค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวพวกเราไปทานพอตตี้พร้อมกับอาหารเช้าแซนด์วิชโรลแฮมชีสของเราก่อน วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย